สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม KlaRawin นะครับ แล้วเราก็อยู่กันในเกม XSHOT นะครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยคิดถึงมากเลยครับเกมเนี้ย เอาจริงๆนะ ไม่ได้เล่นแบบน่าจะเก้าปีสิบปีแล้วมั้งเกมเนี้ย เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดนะ ผมเคย cast XSHOT ลง channel ไปเมื่อประมาณเก้าปีก่อนครับ <laughs> นานมากนะเพื่อนๆ มาวันนี้ครับผมก็กลับมาเล่น XSHOT อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ปืนฟรีมาด้วยนี่ ปืนนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูในโกดังกันว่ามันเป็นไง โอ้ยอันนี้ไอเทมหมดอายุนะครับ เอามา เรามาเจอกันในโกดังแล้วนะตอนนี้ ก็ปืนที่เขาให้ผมมาฟรีก็คือปืนนี้นะ เนี่ย ปืนวิชนะครับเหี้ยโคตรเท่อะแล้วก็ได้ปืนพกนะครับ Magic Pirate นะฮะ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีกิจกรรมสำหรับผู้เล่นเก่าอยู่นะเพื่อนๆนะใครเข้ามาก็สามารถไปกดลงทะเบียนได้นะครับ แล้วก็เล่นให้ครบชั่วโมงเนาะ จำไม่ได้แล้วว่ามันต้องเก็บชั่วโมงเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเก็บครบมันจะได้รางวัลนะครับ อืม แล้วถ้าใครอยากเล่นนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์ไปด้านล่างนะ สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ XSHOT มา วันนี้เรามาเล่นโหมดอะไรดีนะ เดี๋ยวดูก่อน มี Home อารามศักดิ์สิทธิ์ Home นี่คือโหมดอะไรอะครับ โหมดบ้านเหรอ เนี่ยเหรอ อ๋อ การเปิดบ้านนี่ก็คือต้องเวลสี่สิบขึ้นไปนะครับ อ๋อ ตอนนี้ผมครบเงื่อนไขแล้วนี่หว่าเหลือแค่เปิดบ้านนะ เอ้ย เดี๋ยว <laughs> แล้วก็ชื่อนะครับ ชื่อตัวละครตรงนี้ครับ อย่าไปใส่ใจว่านะเพื่อนๆ นะครับ เอ่อ ตอนนั้นเนี่ยสร้างตัวละครยังเด็กอยู่ครับ ตอนนั้นยังเป็นเด็กจันไรอยู่ เดี๋ยวผมจะพูดถึงชื่อตัวละครนี้สักนิดนึงนะครับ ก็คือสมัยก่อนเนี่ยเพื่อนๆ ถ้าใครมีอายุสักนิดนึงนะครับ น่าจะเข้าใจนะ เวลาแบบเราตั้งชื่อตัวละครหรืออะไรเงี้ย คือสมัยก่อนเขาฮิตกันนะครับ ที่จะเอาแบบตัวอักษรภาษาอังกฤษมาแทนตัวอักษรภาษาไทยอะไรเงี้ย นึกออกไหม เอ่อ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าเทพอย่างเงี้ยครับ คนดู <laughs> มันจะเป็นแบบ L N แล้วก็ W อ่ะ เออ อย่างเงี้ย ผมก็เลยแบบใช้คำนี้นะครับ <laughs> แต่ว่ามันจันไรไปหน่อยนะ ก็ข้ามไป ไม่เป็นไรแล้วกัน มันนานแล้วอะนะครับ ตอนนี้ก็เป็นคนดีขึ้นแล้วนะครับ <laughs> มาครับ ตอนนี้นะครับ ก็มีแบบพวกโหมดฟง โหมด Fear นะครับ ทีม deathmatch มีผับด้วย เฮ้ย ผับ โอ้โห ถ้าใครจำได้สมัยก่อนนะครับ ผับนี่จะเป็นแบบ เอ่อ ลงไปต่อยมวยนะครับ ลงไปจีบสาวอะไรกันเงี้ยนะ เออ เฮ้ย คิดถึงมากเลยอะ เฮ้ย ผมอยากลองเล่นโหมด Fear ฮะ เออ โหมด Fear แต่นี้มันเป็นแบบยากนะครับ แบบยาก ลองดูก่อนว่าแบบจะมีคนให้เราเล่นไหม เอ้า กำลังเล่นอยู่ด้วยนะ น็อตเทพซ่ากับ จี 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 เอช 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 นะครับ มา เดี๋ยวเข้าไปเล่นกับเขาเลยดีกว่า ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเกาะทีมนะ แบกผมหน่อยเด้อ
你们的好日子到头了，
ดีใช่จะหวนจะช่างแต่真超了เนี่ยแล้วกูเลื้อนแล้วกูเลื้อน
你们的末日到了。
เฮ้ยทำไมตัวละครผมไม่เกิดวะ ไอ้ตัวละครไม่เกิด ตัวละครไม่เกิด ไม่โหลด ไม่โหลด เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เปิดไมค์ได้นะเว้ยเกมเนี้ย กด K มั้งใช่ไหมผิด เออ สวัสดีครับเพื่อนๆ ว้าวว้าว เฮ้ยแต่เหมือนแบบห้องนี้มันกดไว้ไม่ได้หรอ เนี่ยปกติถ้ากดไมค์มันมันจะขึ้นขีดนะครับ สวัสดีครับ กด V เต้นปะยังกด V เต้นอยู่ปะอ๋อโหมดนี้ไม่สามารถเต้นได้ไม่เป็นไร ไม่เล่นนานนะคนดู โอ้เพื่อนเราแบบ เพื่อนเราเถื่อนมากเลยนะดูดิ เฮียแฟชั่นแฟชั่นทั้งปืนโอ้โห เอาจัดเลย แต่เราแน่นอนอยู่แล้วครับสายเก็บอาวุธนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปเก็บของเฮ้ยเจอเจอเจอ มันมีสาวโอเคแตกมันมีแตก มา อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่คิดถึงมาก เรียบร้อย วันนี้มีปืนนะครับปืนไหนลองเก็บดิอ๋อเป็นปืนกลบาซูก้า หูยิงโคตรกากเลยอะ โยนแล้วกันไม่ใช้อ่ะอุ้ยมีสติกเกอร์ด้วย ตอนนี้นะครับผมเห็นนะครับหอกนะครับหอกสตาโลหะเดี๋ยวเก็บหอกขึ้นมานะครับ หอกนี้น่าจะดีกว่า <laughs> น่าจะดีกว่าปืนกูนะ มา อุ้ยตัวเขียวนี้ไม่ได้เจอนานมากเลยมันฆ่ายังไงวะ โอ๊ย ไม่ต้องเอาตัวแบบเดินไปชนเหรอ ใช่หรือเปล่าใครรู้คอมเมนต์มาบอกได้นะครับว่าตัวเขียวนี่มันฆ่ายังไงนะ ตอนนี้ผมมาแอบอยู่ข้างบนนะเพื่อนๆ เราจะมาใช้ปืนกลกัน มา เดี๋ยวเรายิงฟรีจากด้านบนนี่แหละเดี๋ยวรอก่อน ให้เพื่อนแบกนะครับเฮ้ยตอนนี้เหลือสองคนนะ อุ้ยเหี้ยตกใจ ไม่มีใครมาใช่ไหม โอเคเราช่วยเพื่อนยิงครับช่วยเพื่อนยิง โอเคตายหนึ่ง ตายสอง ตายสามเฮ้ยอะไรอ่ะ ทำไมตัวผมเจ็บวะเมื่อกี้ แตก โอเคอันนี้จบรอบนะ มามา โอเคโผล่แล้วโผล่แล้วรอบต่อไป อุ้ยอ้วนนี่เหมือนฆ่ายากนะตัวเนี้ย ว้าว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  ไม่ก็ เฮ้ยทำไมนายเก่งจังอะ อ๋อมันเป็นบอสนี่ไงวิวแชร์แอนด์สปิริตนะครับเนี่ยจะตายแล้วจะตายแล้ว เรียบร้อยตาย ตอนนี้นะครับเราต้องลงไปข้างล่างนะ วิเชียเจ็บ ที่ลงไปเพราะว่าเราจะเติมกระสุนนะเพื่อนๆ โอเคเติมกระสุนเรียบร้อยเฮ้ยผมนะครับที่ให้ปืน เชี่ยเขา drop ปืนให้เราด้วยอ่ะโคตรคนดีเลยอ่ะ วิน่ารักจังขอบคุณนะครับ โอ้โห มีของมีอะไรเต็มเลยดูดิคุณดู เชี่ยมีปืนพกด้วย my god เย้ไอ้เหี้ยธนูทองเปี้ยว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  ว้าวเฮ้ยมันชาร์จได้นะดูดิ ใช่ปะ วิเชี่ยแม่มึง กาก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  ไม่เก่งไม่เก่งเพื่อนไม่เก่งมันไม่เก่งเลยมันไม่เก่งเลย อุ้ยเฮีย มันชาร์จมันชาร์จมันชาร์จเอาเพื่อนตายชิบหาย วาย อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ มามา เพื่อนมายังวะ มีกล่องพยาบาลอยู่ข้างบนเว้ยเดี๋ยวไปเก็บก่อนเดี๋ยวไปเก็บก่อนไอ้ที่จะตายว่ะ เจ็บมากเลยนะตอนนี้ โอเค อืม เอ้าลูกหมดไอ้เหี้ย โอเคยิงชาร์จยิงชาร์จป้าป้าหูยโคตรแรงเลยสัตว์ดอกเมื่อกี้ เก็บเก็บโอเคระเบิดมันนี่ เอ๊ะมันนี่ไปกันมันนี่ ไป มันนี่ ทำอะไรไม่ได้ก็เนี่ยช่วยเพื่อนไป ไม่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  ไม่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  ชิบหายแล้วเพื่อนๆมันตามผมว่าเอ้ยตายหมดแล้วนี่หว่าโอเค เก็บกระสุนครับเก็บกระสุน มา อุ้ยตัวเขียว ตัวเขียวไม่ไหวว่าตัวเขียวอ่ะ เออเออเออ ช่วยด้วย shit shit เออ เชี่ยกูจะตายกูจะตาย ปึ๊บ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  เอ้ยจะตายจริงจะตายจริงเหลือสองเหลือสองอะ โอ้ยกูยังเกิดอยู่นะครับเหลืออีกแค่ชีวิตเดียวนะ เพื่อนๆหายแล้ว อืม มันฆ่าแบบนี้เหรอวะใช่เหรอ ใช้หอกได้ไหมหอกสัตตโลหะเอ้ยนี่ไงปืน โอเค โอ้ยชักชักชัก แตก เติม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  โอเค โอเค ปืนดีดมากเลยนะอันเนี้ย Why man ยิง โดนตัว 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 โอ้ยกูจะตาย shit man เติมกระสุนเติมกระสุนเหลืออีกเจ็ดราวนะครับคุณดู อุ้ยแข็งมาก หมายถึงว่าตัว ไอ้มัมมี่อ่ะทำไมมันถึกขนาดนั้นวะ อุ้ยมันไม่ตายคุณดู ว้าย พี่สาวอย่าปล่อยผมตายนะพี่สาวขอร้องช่วยผมด้วย ว้า อ่า เติมกระสุนเติมกระสุนเติมกระสุน หมดยังไอสัตว์ กูจะตายนะครับตอนนี้ผมจะตายแล้วจะตายแบบของจริงเลย ไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะอย่างเงี้ย โอ้โหไม่ไหวจริง ไอ้เหี้ย ทำไมกึ่มขนาดนี้วะ KlaRawin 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 ต้องเติมแล้วหรือเปล่า KlaRawin ไอ้เหี้ย เติมกระสุนเติมกระสุนเติมกระสุนโอเค ไปผีนะข้างบน หมดแล้วหมดแล้วตอนนี้ ไปหาเพื่อนก่อนดีกว่าวะ รู้สึกจะแย่นะครับ ว้าย เชี่ยละ โคตรงานหยาบเลย โอ้แย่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  ต้องฝากคุณเพื่อนนะต้องฝากคุณเพื่อนนะจังหวะเนี้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้ยผมจะตาย ช่วยด้วย ชิต เชี่ยกดฮิวก่อนเลย มันจะตายแล้วนะตาย โว้ย โอเคแตก วันตายวันตายแตก ไม่ใช่กูไม่ใช่กูกูไม่เอากูไม่เอาแล้วหนึ่งไม่ใช่กูไม่ใช่กู โอเคช่วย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  โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห อุ้ยเพื่อนใจดีนะครับ กลัวหมดอะของใครไม่รู้แต่ว่าเติมกระสุนเติมกระสุนเติมกระสุน อุ้ยปืนยังโหดเลย ว้าว ปืนโคตรเถื่อนปืนโคตรเถื่อนน้องๆ ไอ้เหี้ยลูกกระสุนไม่จำกัดด้วยนะดูดิ เย้ยังตึง ปืนดีมากปืนดีมาก thank you เพื่อน ใจดีถ้ามึงให้กูเร็วกว่านี้นะ ประเด็นอะ ตาย ตาย เย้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 ปาระเบิดนะปาระเบิด เชี่ย ขออยู่กับคนเก่งหน่อยนะครับ ขอผมอยู่กับคุณนะพี่สาวอุ้ย แตก แตกแตก แตก แตก อุ้ยเหี้ย แตกแตก แตะแตะแตะ โอเค โอเค ตอนนี้ครับผมเหลือศูนย์ชีวิตนะครับ จะตายไม่ได้แล้วอ่ะ เพราะเหลืออีกไม่กี่รอบเอง อุ้ยเหี้ยมาจากไหนอ่ะ โอ๊ยตายโอ้โหน้องกูโดนหลังไอ้เหี้ยตอนไหนวะ เชี่ย โอ้โหฟื้นไม่ทันว่ะ โอ้โหเหี้ย จบแล้วครับตอนนี้เราไม่ได้รางวัลนะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนแล้วกันมันจะจบยังไงนะ โอ้ยอาวุธนี้แม่งยังโหดเลยอะอาวุธหอกอันเนี้ย เย็ดเค หอกนี่คลิกขวาเหรอ อย่างเจ๋งอะ โหเราไม่น่ารีบตายเลยว่ะเพื่อน จากใจเลยอะ เสียดายมากเสียดายมาก ไม่มีใครชุบผมได้เลยไม่มีใครชุบผมได้เลย โอ้ god damn อ่ากดชุบได้ไหมน้องกดชุบพี่หน่อย เออ วันหลังต้องเติมซื้อไอ้นั้นมาเยอะๆแล้วไอ้พวกคอยอะ เรียบร้อยครับผมตายนะตอนนี้ <laughs> mission fail เฮียเสียใจอ่ะ โอ้ย ไม่เป็นไรครับ <laughs> ก็แต่ว่าเอาจริงๆนะกลับมาเล่นก็แบบถึงแพ้ถึงชนะไม่ได้อะไรนะเพราะว่าคิดถึงเกม XSHOT มากเลยนะครับ รู้สึกเล่นแล้วแบบเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะนึกออกปะ อุ้ยได้กล่องด้วย มา เดี๋ยวดูดิกล่องมันเปิดได้อะไรวะ ว้าวมีกล่องเต็มเลยนะครับของขวัญจาก FEAR เนาะ ไหนดูดิ เปิด ได้อะไร อ๋อจะเป็นพวกอุปกรณ์การเล่นนะเอาไว้เล่น FEAR ได้ อุ้ยเฟี้ยวดิอย่างนั้นอะ โอ้โหเรียบร้อยครับตอนนี้ของเต็มแล้วอุ้ย ได้นี่ด้วย FEAR Sword เว้ย ผมไปเล่นมาตอนไหนวะ เย็ดเค ของดีนี่ว่า เปิดให้หมดเลยครับเปิดให้หมดเลย เมื่อกี้เราได้ FEAR Sword มานะใช่ไหมอยู่ไหนอะ อ้าวหายไปแล้ว อ๋อเนี่ยเหรอ สมใส่ดิสมใส่อ๋อมันไม่ใช่ดาบไอ้เชี่ยมันเป็นแบบเหมือนอุปกรณ์ตกแต่งหลังอะเพิ่มความเร็วสองโอ้โหแต่ไม่เป็นไรครับก็เท่ดี โอ้ย อุ้ยของเหลือเยอะมากเลยนะ เอางี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะฮะแล้วกดติดตามผมไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆนะครับเวลาผมลงเนาะแล้วก็ในคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมมาแก้มือใหม่นะครับสำหรับโหมด Fear เดี๋ยวมีทีมงานมาเล่นด้วยแน่นอนครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับอ่ะก็เอาไว้เจอกันนะสำหรับคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกัน